วางตรงไหนดีเนี่ย <laughs> สบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ทักทายยามเช้าๆเลยพี่น้องเด้อเตรียมอาหารการกิน ป้าเม้าเตรียมจังหัน มีอาหารอยู่ มื้อนี้ได้ของกินธรรมชาติธรรมชาติ ได้มันเทียนอันที่แสนจะหายาก ของกิน มันเทียนอยู่ป่าพุ่น มันเทียนหอมๆ อันนี้ ผัดไข่ใส่หน่อไม้ ปิ้งสิ้นหลอดหมู แกงเนื้อใส่ฟัก หนึ่งสองสาม แกงเนื้อใส่ฟักนี่ของอาอุ่น แล้วก็ข้าวสวย ครูบาเห็นสันข้าวสวยนะ ส่วนลายก็จะได้ข้าวเหนียวแต่ว่า เพิ่นสันข้าวสวย เพิ่นเป็นเบาหวาน มาอยู่บ้านน้ำโมงนี่ ไปไปตรวจเบาหวานหรือบ่มีกันนะ มาอยู่วัดน้ำโมงนี่ ก็สาธุแล้วเนาะ อาหาร แต่ละมื้อ ประกอบกันพี่น้องเครื่องปรุงอาหารกับสาวเอิงซื้อไว้ให้ สาธุโมทนาบุญ ข้าวกะเอื้อยมานี่ซื้อไว้เนาะ เอื้อยมานี่ทาง ยู เอส เอ เพิ่นซื้อไว้ อยากทำบุญไปในโต <laughs> ซื้อข้าวสารไว้เวลาป้าเม้าลง ลงเห็ดบุญทำทานกะ เอาลงไป เห็ดเนาะ เห็ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ เออยังแหลบอาหารอยู่เอ้ย อยู่ในเฮือนพี่ บัดนี้กะอาหารนี่กะเป็นของ ไอมีเอื้อยเกี้ยว สามัคคีกันทำความดีพี่น้อง โลกนี้มันก็สันติสุขกว่าสาร ประกอบส่วนกัน ป้าเม้าก็เป็นเรี่ยวเป็นแรง เอื้อยจะได้ยัง
ได้เงินเฮ็ด
เอามาใส่เอามาใส่ เอามาใส่ผ้ากำลังเห็ดอยู่นี่ วิธีนักโพดบ่ย่อน นักโพดว่า
มันก็สิมาโพดนะปัน
ป้าคือหลายแท้ เออใส่กระตาต้นน่ะ ไปให้เพิ่นไว้ซันตอนเพลน ตุตุเขานะเฮาสิหิวเอาดอก เออเฮาสิหิวเอาอ่ะ เดี๋ยวเฮาไว้น้ำหลังก็ได้คันเจ้า พาไปพร้อมกันเนาะจ้ะ ขึ้นใส่เขาบูชาก่อน มื้อนี้ลืมเอาซื้อซีนหมูแล้วลืมถือมาน้ำลานสาวพวก ก็เลยเปลี่ยนเป็นเมนูผัดไข่ใส่หน่อไม้ มีซีนหมูปิ้งซีนแห้งเลยดิ
อืม
มันมันนั่งลอกมันเทียน ซื้อมันเทียนนะ หอมหอม ผักหัวยังหน่อยเนาะ เอาจิ้มน้ำตาลเอาจึงบ่พิษกระเพาะ กินหอมหอมอ่ะ นี่ เต็มผ้าเลยเด้ งามมีแต่ไปแล้วเอาบ่วงใส่ อันนี้เฮาสิหิวเอาดอก จะถือกระตามาบ่ สบายดีเป็นยังเปิดกล่อง
ยัง
มาเพิ่นพี่ติ ยังมาทางหลังเฮาพี่ติ
อืมเบิ่ง
นะ ย่านบ่ทันจังหันบ่ เอ้ยเอา กระต่ายอยู่นอกบ่ เออ เอาสิหิวเอาอันนี้มันสินักโพด เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเขาเอาใส่กระตาเบิดก็ได้ เขานะเฮาสิหิวเอาเมื่อไปหอดจังแปะเอื้อยมันจังบ่นะ
มันก็บ่นักแน่นะ
เออมันจังบ่นัก อืม
สบายดี
นี่เฮาอันอะไร พอดีเหมาะเจาะเลย นี่บ่เป็นหยังดอก สิหิวเอาบัดนี้ อันนี้โยกเอา เต็มที่และชั้นบ่เบิดดอก ไม่ออกกินน้ำพี่น้องเอ้ย อ่ะแต่ว่าเขานี่เหมาะพอดี ไปว่านนี่เพิ่นกระสันเบิดเขา
ขาโตบ่
อืมขาเฮาแล้วบัดนี้
บวกเด้อ
จ้า
เป็นแม่ย่างนะ
เดี๋ยวเอา วางเถอเดียวจังเคน เอามาพร้อมกันเบิดเด้อ ใส่เอื้อยมาเบิดแล้ว
มีจังหวะ
เอาเอาใส่ผ้านี่
สาธุสาธุสาธุโฆษณา
สาธุ
สบายดีพี่น้อง
มีแต่ไม่ออกสาว <laughs> บ่
หนังคือของหมอว่า
สังเกตนี่จูนี่มีแต่ไม่ออกสาวอีหลีได้ ผมให้ไล่ผู้
บ่เว้าแล้วหัวไผก็ได้
ผม ผมสองสีผมว่า
เออเพิ่นมีแต่ผู้ผู้สองสีเบิด
อืมผมให้ไล่จุอื่นก็คือบ่ปานนี้เนาะ
จักแล้วเฮาก็บ่ได้ฮู้
บ่ยังพอจุอื่นก็แบบนี้อยู่ <laughs> ผู้เช้าเบิดได้นี่น่ะ
แม้แต่ผู้เว้ายังสาวได้เด้
โอ้ผมให้ไล่ผมบ่ได้ธรรมดา
สาวแต่ผู้เดียวนี่ บ่แม่นแต่ผู้ลงมาน้ำล้างนี่แหละ
โจมผ้าเข่ากะเซ
บ่เว้าแหละ
เซ่ซ้ายเซ่ขวาโจมผ้าเข่ากะ อืม
แต่จุ่มปลาขาวลุกไปมันก็ยังโอ้ยๆไป
<laughs>
เนาะเฒ่า
มื้อนี้คือสิแดดแห้งเฮาว่าแดดแต่เช้าแท้ๆ
โอ้ยให้มันแหละจะแหน่ผู้ขานี่ตากต้องว่านนี่ก็ยังบ่แห้ง
อ้าวเจ้าคือตากใช่คือบ่แห้ง
ตากในเฮือนใหม่นั่นเด้
จะสอยโลด
เออ
เนาะเอาให้มันออกแต่ขวัญมันแล้วก็พื้อไว้ของเฮาเหี่ยวคักปานหยัง
อืม
เต้งกับพึ่งไว้อันนั้นน่ะแต่ทำบริซอยก็คือตากว่านี่ใช่ไหมมันคัก
โอ้ยจักไผสิมาเฮ็ดให้อยู่ในเฮือนน่ะตัดแล้วก็ลิ้วเมื่อหางัวอยู่นา ไผสิมาเฮ็ดให้ตัดเป็นทวนเป็นทวนไว้
ห้วยทั้งตัดแล้วก็ตัดตัดตัดไว้เฮากลับเขาเมื่อว่างนั่นหนึ่งก็ซอยหะหะหะไว้ในเตียงค่ะ
อืม
ค่ำมาแล้วก็เล่นมาเก็บ หยุบงาม
อืม
โตไว้ห่อข้าวกับพี่มาตัดไว้อยู่สวนพี่
อืม
อืม
โทรมาให้ร้านเก็บตองเด้อ <laughs> อยู่สวนพูดเอาไว้ห่อข้าวหักซอยแล้วแล้ว
อืม
มันมันสะอาดเด้ในสวนน่ะมันมีอัน มีกองไม้อยู่แหละเครือมันแก้วมันลามขึ้นเฮาก็ผึ่งไปเลย
เออ
นะในสวนหน่อยนะ
อืม
สาวแพงไปขอนแก่นโทรมาคืนนี่ ถึงขอนแก่นนะแปดโมง แปด
เออ
แปดโมงก็คือสองทุ่มกลางคืนนั่นแหละ จนเมื่อยว่าสนั่งรถ
ไปปวดตา
แมน พาลุงเพียงไปหาหมอมื้อนี้แหละสิได้เข้ากวดมื้อนี้วันจันทร์นะเนาะ
แม่น
วันจันทร์ จักสิเป็นอะไรแหละถ้าฟังข่าวเบิ่ง
บ่เห็นจักดีบ่อันพุ่นพุ่นนั่นก็
เห็นแบบมั่วๆหาได้เอื้อยข้างเดียวได้ข้างหนึ่งบอดเลย
เออ เออก็ว่าเต้งกับบ่จักมันคือสิจัก
ด้วยเราฮอดบ่เห็นตัวงัวแล้วจะไปโคมงัว ที่แรกนะเห็นอยู่แล้วมาเป็นแห้งหวังดำนานี่ไทยคาดหน้าแดดๆนะเอื้อยเป็นเมื่อยแล้วตาลิงตาลายโลดมั่วแห้งเลยแบบนี้นะ
อืม
คันเราเมื่อยมากแล้วก็เราบ่เห็นตัวงัวมันคุมุมอยู่แล้วว่ะ
อืม
อืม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 
อืมโคมหะโคม
เมื่อน่ะเหยียบฮอดงัวให้งัวนอน <laughs> สิไปเลี้ยงงัวงัวพัดนอนอยู่เดินน้ำก็มี <laughs> โคมฮอดงัวว่าซั่นหัวซักไป
อืมเราบ่เห็นหุ่งเนาะ
เว้ย จังหวะ
คือบ่ตัดแว่นให้เราใส่เอื้อลูก
โอ้ยนางแว่นที่เอาอยู่ติคนสายตามันอ่ะนะ ตาบอดแจ้ง
แว่นก็บ่ได้แล้วเสือขัดความมัว
แว่นก็บ่ได้แล้วประสาทตามันดับเลยมันปิดเลย
เสือขัดความมัวแล้วมันบ่ไหวแล้วแว่น
เนาะ
มาแล้วน้องคนน้อยคือว่าใช้ตาขุน
มัวมันน้อยมันใหญ่
อันนี้มันพอ
ใช้ตา
มันคนละแนวสายตาขุ่นสายตามัวอ่ะนะ
มุมพ่อมัว สายตาสั่น
เออสายตาสั้นสายตายาวไปซะ
สายตาสั่นปีนี้น่ะอืม คันอยู่ไกลหลายก็บ่เห็น
อันนี้สายตาดับอันนี้นะ
สายตาดำ
คือไพ่ดับนี่
มันก็ค่อย
อืม
คันไปบ่ทันสิดับเบิดเพิ่นว่า
มันจะว่าใช้แว่นขยายแล้วก็อุ้ง
แม่นคือยาพ่อเพิ่นสายตายังดีอยู่ใส่แว่นขยายก็ดีแล้ว
แว่นขยายแล้วก็คือเก่าฮะ
เห็นหุ่งเบิดบ่ยาพ่อ
อันเล่นมันถึงไหน
โอ้ยยาพ่อมาอยู่บ้านน้ำมงนี่เป็นอะไรเบาหวานเงียบกิ๊บเลยบ่
มันบ่ขึ้นนะ
โอ้สโลกถือก็วัดบ้านน้ำมงเนาะ
ก็ก็ว่าข่อยเป็นต้องข่อยกินว่าผักเทียมมันครับ กินขมือนะ
กินคู่มื้อบ่ตะกี้บ่ได้กินบ่
บ่มันกินเอาหวังมาอยู่ละโมง
โอ
ตั้งตั้ง
้
ตั้งตั้งตอนกินลองเบิ่งมันเบิดแนวเห็ดแหละ แต่ก่อนก็กินลองสารเคยมันเสือมันก็บ่มี
อืม ที่เกี่ยวกับอาหารนำเนาะ
ไปชมใจตัวเดียวแหละก็กาแฟ
หรืออาหารนี่ อาหารนี่ปกติบ่เนี่ยพอ
กาแฟห้านเจ๊แหล่นะบ่ได้ขาดดอก
โอ้
แต่ว่ามันพออยู่นะมัน
อันอัน
ตามันแจ้ง
ตาแจ้งแม่นบ่
แม่น
เบาหวานนี่สิเฮ็ดให้ตามัวนำได้เนาะเนี่ยพอเนาะ
แม่นแหละมันเข้าไปกินตา
โอ้
บางคนเนี่ยตาบอด
กาแฟนั่นตาแจ้งดีหากได้ยินหลายคนอยู่ได้
เพราะมัน
เขาพอพายก็ว่าแจ้งว่าซั่น
มีแห้งนะ พวกเบาหวานอยู่ได้น้ำมันน่ะ
กาแฟน่ะ แบบมันบำรุงสายตาเด้เอ้ย
เอ้ยคอยบ่เป็นเบาหวานก็ยังมื้อละสองสามซองผมมันกิน มันอยากมันวะมันมีแห้ง
ไผ
เอ้ยคอย
โอ้
แบบแอร์ว่า มันก็บ่เห็นหุ่งคือกันแล้วตรงข้างจริงๆบาดไม่ใหญ่พันหูบ่ได้ยิน
พระเพิ่นสันเขา
เพิ่นเพิ่นกัน เพื่อนอยู่นอก
อืม
หูบ่ได้เรื่องแล้วว่าน้ำกันยาก เรื่อยๆ
ตึงเขา อันแม่งอันง่วงแม่งจะจานห้องหยัวหยัวมาใส่โลแล้ว
แม่มันทบเจ็ดสิบแล้วก็
อ่ะกินข้าวนำกันพี่น้อง
แนว เพิ่นสูตรเพิ่นยังแหละเลย
หลังจากที่
อืม
พระเพิ่นสันแล้วล่ะ
มันเด้อพี่น้องกินข้าว
เราก็มากินข้าวสามัคคีกันแม่สมพงษ์ขึ้นแล้วแม่สมพงษ์คือผ้าแท้บ่
งัว
โอ้ยบ่พาได้ผู้เดียว
โอ้ โอ้ผู้เดียว
อีเป็ดนะครับพ่อสามนี่
ข้าวน้ำงัว โอ้ ข้าวน้ำงัว
คอยนี่อยากไปชี้ข่าว
อ่ะหิบไปหิบไป
อยากไปหา ยังไก่
หิบไปไผมีเวียกละหิบไป
หลายแน่ ตื่นมานั่นร้าน
เอาคลิปนี้จะขอจบไว้สำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเพราะกันคลิปหน้าสุขดีมีความสุขเบิดสุขสุขคน บุญหักษาเบิดสุขสุขคนอนุโมทนา บุญนำกันเด้อ สบายดี